คุณหมอยามาโนเบะ ทำไมถึงมาที่แบบนี้ล่ะ
สวัสดีค่ะ ขวัญกมลบุญจับชื่อเล่นชื่อณปุญค่ะ
นี่รีบพาเธอไปโรงพยาบาล
ไม่ได้ถามเรื่องนั้นสักหน่อย
เอ๊ะ
ก็เธอน่ะ เคยเห็นอะไรแปลกๆมาตั้งแต่เด็กแล้วนี่
เรื่องนี้พากย์เป็นคานาเดะค่ะ จุดที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นเรื่องของความกล้าหาญเพราะว่านางเอกเห็นผีมาตั้งแต่เด็กๆ อุ้ย spoil หรือเปล่าคะ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เพราะถ้าเป็นหนูอะค่ะ หนูคงน้ำลายฟูมปากไปตั้งแต่เห็นผีตัวแรกแล้ว
พอสักที
คุณหมอโมริตะเป็นอะไรหรือเปล่าคะ
เอ๊ะ อ๋อเปล่า ฉันขอเลิก เป็นหมอรับผิดชอบเด็กคนนั้นดีไหมนะ
ฉากที่ประทับใจก็คือฉากที่เฉลยปมของครอบครัวตัวหนูที่หนูพากย์นะคะ สงสัยละสิว่าคืออะไร
อุโมงค์อินุนาคิเหรอ
ขอฝากเรื่องอุโมงค์ผีดุเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะคะ แต่อย่าเก็บไว้คนเดียว มีพี่บอกพี่ มีน้าบอกน้า มีป้าบอกป้า มียายบอกยาย ชวนทุกคนเข้าไปดูกันนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ
ช่วยไปตามหาข้างในได้ไหมคะ
อยู่มา
อายาโนะหยุด
ไม่ได้นะครับคุณนาย
มันอันตรายนะครับ
อุโมงค์ผีดุ 18 กุมภาพันธ์นี้ในโรงภาพยนตร์